สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานิวข่าวสารฟุตบอลที่ว่าอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเอาวันนี้กลับมาคุยกันกับเรื่องราวของฟุตบอลไทย และก็ฟุตบอลอาเซียนกันอีกครั้ง รวมถึงฟุตบอลเอเชียที่จะมีขึ้นนะครับในวันพรุ่งนี้ด้วย 19:15 น.เกมสำคัญของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจากฝูงไทยลีกของเรา เพื่อเป็นหน้าเป็นตาในการผ่านเข้ารอบต่อไป คือรอบต่อไปเนี่ยเอาอันดับ 1 ถึงอันดับ 8 นะตอนนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดของไทยเราอยู่อันดับที่ 7 มี 8 คะแนนนะฮะ มีสิทธิ์ที่จะโดนแซงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคู่แข่งใหญ่ๆเลยนั่นก็คืออันดับ 10 เฉิงตู ถ้าชนะบุรีรัมย์ได้ก็จะมี 9 คะแนน นี่แหละสำคัญ คือถ้าพลิกแพ้ชนะกันได้ มันเป็นอีกความหมายหนึ่งเลยนะฮะ บุรีรัมย์จะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่นัดนี้ ถ้าชนะก็จะก้าวไปมี 11 คะแนนนะ เหมือนกับโซนหัวตารางแบบเจลีกญี่ปุ่นเลยอะชนะคือเข้ารอบ ถ้าเสมอลุ้นต่อ พอนัดสุดท้ายก็ต้องเจอเซี่ยงไฮ้เซินหัวในบ้าน ก็ถือว่าโอกาสสูง การเตรียมพร้อมของบุรีรัมย์เป็นยังไงบ้างนะครับ โค้ชมาร์คแจ็คสันก็ได้ศึกษานะครับในเรื่องของเกมของทีมจีนทีมนี้นะเป็นคู่แข่งที่มีระเบียบวินัยดี แล้วก็เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี ตอนนี้ก็ได้วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งฟอร์มณปัจจุบันของเฉิงตูก็ไม่ธรรมดานะครับ ในลีกเขาก็จบที่อันดับ 3 มีการไปอุ่นเครื่องเนี่ยล่าสุดเนี่ยเสมอแม้กระทั่งดินาโมมอสโกนะแล้วก็ดวลจุดโทษชนะด้วย <laughs> เอาสิ ฉะนั้นความแน่นอนคือความไม่แน่นอนสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งในบ้านมีคุณภาพสูงมาก แล้วจีนแสดงเห็นแล้วครับ เมื่อเอาจริงโค้ชที่มีระเบียบวินัยจัดๆทีมจะแกร่งขึ้นทวีคูณ ต่อให้ยุคไหนสมัยไหนบอกว่าจีนง่ายจีนง่าย แต่เวลาเจอก็ไม่ง่ายนะโดยเฉพาะในบ้านของเขาเอาคิดว่าคู่นี้สกอร์จะจบที่เท่าไหร่นะครับมาคอมเมนต์คุยกันด้วยเอาละมาพูดถึงเรื่องของลีกบ้านเรา BG ก็แถลงอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับการปลดโค้ชอิชิอินะเขาก็จบด้วยดีนะฮะประกาศขอบคุณที่ทุ่มเทให้กับสโมสรตลอดมา การแยกทางกันเป็นการตกลงของทั้งสองฝ่าย แล้วก็เปิดตัวโค้ชทันทีนะฮะตามที่พูดกันเอาไว้ก็คือวลาดิเมียร์ วูโยวิชกลับมาคุมทีมเหมือนเดิมหลังจากเคยคุมทีมมาแล้วประมาณ 5 เกม ก็ถือว่ายังดีนะที่แกยอมกลับมาคุมนะฮะตอนนั้นแกออกไปเนี่ยแกก็เซ็งอ่ะเพราะว่าทำทีมอยู่ดีๆ โดนปลดออกแล้วเอาอิชิมาคุมอย่างเงี้ยรอไม่ได้ รอบนี้กลับมาก็หวังคุมทีมยาวๆนะฮะซึ่งก็จะเจอกับบุรีรัมย์นั่นแหละ บุรีรัมย์หัวจะปวดเลยฮะ เจอทีไรเปลี่ยนโค้ชทุกที ส่วนวันนี้นะครับไทยลีกก็มีการแข่งขันนะ1คู่ด้วยกัน โดยเป็นการเจอกันของลำพูนวอริเออร์เจอกับพลังการนะฮะสองทีมที่ดิ้นหนีตกชั้นด้วยกันทั้งคู่ ผลแพ้ชนะมีความหมายต่อทั้งสองทีม ฉะนั้นประมาทพลาดพลั้งไม่ได้ เกมนี้สู้กันสนุกครับ แต่ว่าลำพูนวอริเออร์งานเข้าเต็มๆ เพราะว่าต้องเหลือผู้เล่น 10 คนนะฮะ ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะ จากการเข้าไปยันของโมฮัมเหม็ดออสมาน เท้าหน้าไปที่หน้านะครับ ออสมานก็บอกว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ เท้ามันฉลับขึ้นไปเฉยๆฮะ แต่อาจารย์บอกไม่สนฮะ ก็ภาพมันมาแบบนี้อะ ก็เรียบร้อยนะก็เล่นด้วยความกดดันครับพอพลาดนิดเดียวโดนแน่แต่ลำพูนก็มีความหวังครับนาทีที่35ปวีตันทเตมีครับไม่รู้แกคิดอะไรฮะหรือช่วงนี้ดูมวยปล้ำบ่อยฮะโรเยอร์รัมเบิลไปจับคอซะงั้นอย่างจะ chokeslam ครับบีบนั่นนะจะกระโดดขึ้นมงแต่ไปบีบคอครับเม้มปากด้วยลำพูนก็บอกได้ชัวร์ๆแน่ๆเอามือไปคีบคอฮะโคตรบ้าโคตรทารุณเกือบไปแล้วพลังการฮะจอมใบแดงกรรมการดันไม่ให้กับลูกนี้ไอ้นอกเกมนะขันคอแล้วกระโดดโขกมีที่ไหนพี่อุ้มแกไปจับไข่แกยังโดนเฟ้อฟ้าไปหน่อยจังหวะนี้นะแต่เหมือนวิบากกรรมเล่นงานครับไปบีบคอชาวบ้านแต่ไม่โดนแดงนะสุดท้ายลำพูนวอริเออร์มาซัดประตูขึ้นนำได้ก่อนนะครับจากการยิงของเขาอีกแล้วนะอนันต์ยอดสังวานบอลมาถูกทิศถูกทางถูกที่ถูกเวลาจับปุ๊บซัดเอี้ยวๆเลยฮะอนันต์ยิงขึ้นนำให้กับลำพูนทั้งที่เหลือผู้เล่น10คนเนี่ยคนนี้ดวงไม่สมพงษ์กับทีมชาตินะบางทีเจ็บบางทีฟอร์มไม่มาเงี้ยแต่สโมสรนี่เขาร้อนแรงจัดฝั่งพลังการก็ต้องรออยู่นานฮะกว่าจะตีเสมอได้ก็ต้องรอยันนาทีที่ 74 เป็นลูกบอลจังหวะ2ซัดดิ่งเข้าประตูไปคู่นี้จึงจบลงที่1-1อย่างสุดเดือดกอดคอกันจมท้ายตารางต่อไปลำพูนมีคะแนน19นะฮะพลังการมีคะแนน16เหนื่อยฮะ2ทีมนี้บอกเลยเอาล่ะเรามาขยับกันที่เรื่องราวของทีมชาติวันนี้ทีมชาติไทยในชุด U17 นะครับก็ได้มีการประกาศรายชื่อของผู้เล่นในแคมป์ที่2นะก่อนหน้านี้เก็บไปแล้วแคมป์แรกนะฮะมีลูกครึ่งคนหนึ่งซึ่งแอดทำคลิปไปแล้วด้วยทีนี้เขาเอาลูกครึ่งหน้าใหม่เข้ามาติดอีกแล้วซึ่งน่าสนใจนะฮะลูกครึ่งคนนี้คราวนี้มาจากเลสเตอร์ซิตี้มีชื่อว่าลินดอนชลินเทเลอร์เขาเป็นเยาวชนของเลสเตอร์ซึ่งฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับเคยติดทีมชาติยิบรอลตาทุกรุ่นอายุเลยยิบรอลตาก็คืออยู่ในยุโรปนะก็ติดมาตั้งแต่ U15 U16 U17 และ U19 ในวัย 16 ปีนะกวาดมาเกือบทุกรุ่นอายุแคมป์นี้ก็เลยลองเรียกมาชิมลางดูว่าในฐานะกองหน้าเนี่ยคนนี้จะฝากผีฝากไข้ได้หรือเปล่าแต่เป็นกองหน้าที่เรียกว่าไม่ได้สูงใหญ่นักเน้นความเร็วเน้นการเคลื่อนที่ประมาณ 170 แต่ว่ามีลูกยิงไกลๆที่ได้เห็นแบบเฉียบขาดเฉียบคมอยู่นะครับจับปุ๊บยิงปั๊บแต่ต้องเอามาดูฟอร์มเต็มๆแต่ว่าการติดทีมชาติระดับในยุโรปและก็เล่นมาหลายช่วงอายุเนี่ยประสบการณ์ไม่ด้อยไปกว่าใครเลยหน้าตาของน้องเขาก็หล่อเหลาเอาการก็ต้องรอนะบินมาแล้วก็เก็บตัวที่สมุยประมาณ 8-9 วันเนี่ยช่วงปลายปีนี้ก็เล่นให้ยิบรอนตานะไม่ใช่ว่าเป็นอดีตนะแบบว่าเล่นล่าสุดเลยแต่ไทยแบบขอหน่อยเยาวชนโยกเล่นได้อยู่แล้วขอหน่อยรายนี้เอามาโชว์ทีมชาติไทยให้ดูกองหน้าเป็นกึ่งปีกที่ไม่ใช่กองหน้าจ๋าจะเป็นอีกทางเลือกคล้ายครั้งก่อนที่มีเจ้าผมฟูปรเมศละอองดีนะ ดูแล้วเร็วใช้ได้เลยทีเดียว ส่วนนักเตะรายอื่นๆนะครับเนี่ยรายชื่อตามนี้ลูกหลานใครดูเอานะเยอะจริงๆ37ท่านนะอ่านไม่หมดแน่นอนแต่ว่าโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนี่เหมาไปเยอะนะอัสสัมชัญเหมาไปเยอะนะแล้วก็มีจากกรุงเทพคริสเตียนด้วยมีจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด3คนครับมีโผล่มาจากโรงเรียนวัดสุทธิวราราม1คนโรงเรียนพระแม่มารีสาธรผู้รักษาประตูพัชรพลคำสุขสโมสรเมืองทองชลบุรีนะก็มากันก็มีนี่แหละเลสเตอร์เนี่ยโผล่มาคนหนึ่งคือถ้าคนที่ผ่านมาที่เข้าแคมป์ทำได้ดูดีนะก็จะมีลูกครึ่ง2คนแล้วตอนนี้นี่คือการเตรียมพร้อมของเราเดี๋ยวการจับสลากจะมีขึ้นในเดือนกุมภานี่แหละวันที่12นะก็จะรู้แล้วว่าไทยจะได้อยู่กรุ๊ปไหนบ้างนะก็ไปอยู่ในโถที่3ไม่ได้เจอแน่นอนก็ไม่ได้เจอจีนทีนี้พวกโถ1เนี่ยญี่ปุ่นเกาหลีจะไปอยู่ด้วยกันก็จะไปจับชนพวกนี้หรือเปล่าโถ2ก็จะมีเยเมนอินโดออสซี่ทาจิโถ4เกาหลีเหนือเลยเหรอยูอีกาตาเมียนมาหนักนะครับหนักทั้งนั้นแล้วก็เหมือนเดิมในการหาทีมไปเล่นฟุตบอลโลกทีมที่แบบลองทดสอบดูแล้วก็คืออินโดนีเซียซึ่งสกอร์ไม่น่าเชื่อมากช็อกมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นจีนจากโถของเราช่วงนี้จีนบอลเด็กมาแรงจริงๆนะฮะสงสัยได้เวที่ถูกต้องแล้วหลังจากU23 ทำมาคราวนี้จีนไล่อัดอินโดนีเซียไม่มีชิ้นดีชนิดเละเป็นขี้ของจริง7-0อินโดโดนยำเละเทะแต่เริ่มเดิมทีเนี่ยโดนทักทายเรียกว่าจากลูกโขกนะครับบอมเข้าใส่แล้วผู้เล่นจีนนี่แบบ17 ปีแต่สูงใหญ่อะโขกเข้าใส่เหมือนกับผู้ใหญ่เล่นกับเด็กหลังจากนั้นก็ใช้ปีกทะลวงครับสับยิงแล้วซ้ำเข้า 2-0 ภายในเวลา 25 นาทีจากนั้นความใหญ่ของจีนครับล็อกหนีกันระเนระนาดก่อนที่จะซัดแหกอินโดนีเซียเป็น 3-0 แล้วก็ 4-0 ตามมาก่อนที่จะจบครึ่งแรกคือปีกทะลวงโคตรเร็วนะครั้งนี้นะดูเร็วกว่า U23 ด้วยซ้ำเด็กพวกนี้ของจีนแล้วก็อยากจะใช้แบบกลางอากาศก็ทำได้นะสูงใหญ่จริงอะโดยเฉพาะแบบเฮ้ยการยิงไกลแล้วเลียดๆของจีนเนี่ยมันโหดโคตรๆนะการลองทีมของจีนครั้งนี้มันเกินเบอร์ของอินโดไปมากแปลกๆซึ่งอินโดเนี่ยไม่ได้ใช่แพ้ใครง่ายๆนะ U17 นี่ถือว่าเป็นทีมที่ไปฟุตบอลโลก U17 มาแล้วและบอลโลกก็ไม่ได้ขี้เหร่แพ้2เกมก็จริงแต่ว่าก็มีชนะฮอนดูรัส1เกมแล้วแบบอุ่นเครื่องก็เสมอกับไอวอรี่โคสต์เงี้ยนะปีก่อนชนะแม้กระทั่งเกาหลีใต้นี่คือเด็ก U17 ของอินโดแต่ว่างวดนี้เจอจีนถล่มเละเกินไปแปลกมากนะดีนะเนี่ยเราไม่ได้เจอจีนอยู่โถเดียวกันนะอินโดอาจเจอจีนก็ได้เพราะอยู่โถที่2เนี่ยที่แปลกใจเพราะว่าไปบอลโลกมาแล้วไงรุ่นนี้ไม่น่าจะขนาดนี้ 7-0 นะอย่างคนละชั้นนะจีนใหญ่ยักษ์จริงนี่คือเรื่องราวที่นำเสนอกันในวันนี้คิดเห็นเป็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้าสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า